สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่อง Nagashima นะครับ และเช่นเดิมเพื่อนๆอยู่ในเกม Tales of Grimm ครับ ในส่วนของคลิปวันนี้จะเป็นการสรุปทั้งหมด สี่ อีเวนต์นะครับที่เข้ามาในเกมนะครับ มาเริ่มกันด้วยอีเวนต์แรกนะครับ อีเวนต์แรกก็คือ Moon Chaser ครับ เช่นเดิมครับในส่วนอันนี้เป็นอีเวนต์ต้อนรับตัวละครใหม่ครับ แต่ว่าจัดให้แบบง่ายกว่าเดิมอะเนาะแล้วก็มีการแตกอีกอีเวนต์หนึ่งนะครับที่มาคู่กันก็คือ Mid-Autumn Festival ครับ มาเริ่มกันด้วย Moon Chaser กันก่อนนะครับ ในส่วนของตรงนี้จะมีรางวัลฟรีรายวันที่หน้า Sign In ครับ ซึ่งจะมีไอเทมฟรีรายวันไปจนถึง เจ็ด วันครับ โดยในวันที่ เจ็ด เพื่อนๆจะได้ลูน่าเข้าทีมครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าต่อมาคือ Star Up ครับ เช่นเดิมครับ ถ้าเพื่อนๆสามารถนำลูน่าขึ้นไปสู่ระดับดาวที่สูงได้ ก็จะมีของรางวัลให้ หนึ่ง ชิ้นครับ ส่วนของรางวัลที่เหลือที่พ่วงมาด้านหลังเนี่ย ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ต้องเปย์เงินนะครับ ส่วนหน้าต่อมาก็คือหน้าที่ สาม ครับ ก็เป็นหน้า Story ครับ ในอันนี้จะเป็นด่านที่เพื่อนๆจะต้องตะลุยผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งอันนี้ หนึ่ง วันจะปลดล็อก หนึ่ง เรื่องครับ และเช่นเดิมครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆสามารถผ่านด่านได้ ก็จะมีของรางวัลแจกฟรีให้ครับ ส่วนอีเวนท์ที่ สอง ก็คือ Mid-Autumn Festival ครับ ในส่วนนี้เนี่ยจะเหมือนอีเวนต์ Heart Wish เลยครับ แต่ของที่ใช้จะเป็น Moon Cake ครับ โดยในส่วนของ Wish Stage เนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกฮีโร่ได้เช่นเดิมครับ จะเลือกตัวลูน่าที่มาใหม่ก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่า เห็นไหมครับว่าทางด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ว่ามีฮีโร่สองตัวที่ rate จะสูงขึ้น สอง ตัวนั้นก็ได้แก่ในส่วนของลูน่าแล้วก็วูคงครับ ทีนี้ที่ สอง ตัวนี้ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยก็เพราะว่า สอง เรื่องนี้มาจากเรื่องเดียวกันก็คือ Journey to the West นั่นเองครับ ส่วนเรื่องการสุ่มเนี่ยเหมือนเดิมครับ ฟรี หนึ่ง ครั้งต่อวันครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นการใช้ diamond ในการสุ่มครับ ก็มีทั้งหมด ยี่สิบ สิทธิ์ต่อวันครับ ส่วน rate ในการสุ่มเป็นไปตามนี้ครับ ในส่วนของถ้าเพื่อนๆเลือกฮีโร่บนเวทีเป็นธาตุน้ำไฟลม rate จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ที่มีโอกาสจะได้ระหว่างการสุ่มนะครับ และหากเพื่อนๆเลือกธาตุแสงและความมืดเป็นฮีโร่ที่อยู่บนเวที ระหว่างการสุ่มปกติก็จะมีโอกาสได้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับ โอกาสได้เพชรฟ้า หนึ่งหมื่น ก้อนจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์โอกาสได้ฮีโร่ธาตุน้ำไฟลมระหว่างการสุ่มปกติอยู่ที่ ห้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์โอกาสได้ฮีโร่ธาตุแสงสว่างและความมืด ระหว่างการสุ่มปกติอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Epic Gear อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ฮีโร่ shard สี่ดาวอยู่ที่ สิบแปดจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ rare item อยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นโดยรวมของหน้าสุ่มนะครับ มาต่อกันด้วยที่หน้าถัดไปครับก็คือ Wish Pack ครับ หน้านี้เนี่ยโดยหลักๆ ก็จะเป็นการขายของครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีก็มีไอเทมฟรีรายวันนะครับ หน้าต่อมา Wish Wall ครับ ในส่วนของหน้านี้เนี่ย ในหน้า Activity ก็จะเป็นภารกิจประจำวันนะครับ คือในส่วนอีเวนต์ใดๆเนี่ยแนะนำว่าให้เพื่อนๆเล่นภารกิจประจำวันให้เสร็จก่อนครับแล้วค่อยมากดรับไอเทมทีเดียวนะครับ ก็ในส่วนของตรงนี้ก็คือถ้าเพื่อนๆทำ quest ประจำวันเสร็จหมดก็จะได้ Moon Cake ครับ ซึ่งหากเพื่อนๆเล่นแบบไม่เติมเงินจะได้ Moon Cake ทั้งหมด แปด ก้อนครับ แต่ว่าถ้าเติมเงินก็จะได้เพิ่มมาอีก สอง ก้อน ก็รวมเป็น สิบ ก้อนครับ แล้วก็หน้าที่อยู่ข้างๆกันนะครับ ในส่วนนี้ก็คือ Surprise ครับ เมื่อเพื่อนๆสุ่มไปถึงจำนวนที่กำหนดเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีไอเทมที่ชื่อว่า Sky Lantern ให้ครับ ซึ่งเป็นไอเทมที่ใช้แลกของในช็อปครับ โดยในช็อปก็มีไอเทมอย่าง skin ของยูริที่อยู่ในชุดกี่เพ้าด้วยนะครับ เราก็มองว่าใช้แต้มเยอะไปหน่อยนึงนะครับ ต่อมาก็เป็น Lunarian ครับ ในส่วน Lunarian เนี่ยหลักๆ สั้นๆเลยก็คือการขาย skin ของลูน่าครับ อันนี้เป็น skin ใหม่นะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายฟรี อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่า skin ตัวนี้สามารถเก็บแต้มและซื้อได้ในช็อปครับ เพียงแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆซื้อในส่วนของ skin ตัวนี้เพื่อนๆก็จะได้ลูน่าเข้ามาในทีมด้วยก็เท่านั้นเองครับ และก่อนที่เราจะไปพูดถึงตัวละครใหม่อย่างลูน่านะครับ เดี๋ยวเราขอสรุปให้อีกอีเวนต์หนึ่งก่อนนะครับ นั่นก็คือ King Street ครับ ในส่วน King Street เนี่ยมันคือการให้เราเลือกรางวัลที่เราอยากได้ครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยอีเวนต์นี้ไว้ใช้สุ่มหาของในระบบ core ครับ ซึ่งไว้อัปเกรดฮีโร่อีกทีหนึ่งนั่นเองครับ โดยไอเทมที่ใช้สุ่มในหน้านี้ก็คือ King's Gold ครับ โดยแต่ละวันเนี่ยเพื่อนๆจะมีสิทธิ์สุ่มฟรี หนึ่ง ครั้งต่อวันครับ ส่วน rate ก็เป็นไปตามนี้เลยครับสำหรับรางวัลใหญ่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย rate จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ส่วนรางวัลที่เป็นฮีโร่ธาตุแสงและความมืดเนี่ย rate จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ก็เป็นโดยรวมนะครับของหน้านี้นะครับ เพราะว่าหน้านี้จะไม่ค่อยซับซ้อนสักเท่าไหร่ครับ โดยหลักๆแล้วมันคือการสุ่มหาไอเทมเพื่อมาใช้ในระบบ core นั่นเองครับ หน้าที่สอง Lion Heart Travel ครับ ในส่วนอันนี้เนี่ยก็จะมี quest ประจำวันด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเพื่อนๆไปเคลียร์ quest ประจำวันให้เสร็จก่อนเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเคลียร์เสร็จปั๊บก็ค่อยมากดรับของตรงนี้ไปทีเดียวเลยนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเคลียร์เสร็จหมดเนี่ยก็จะได้วันละหกเหรียญนะครับ ถ้าเติมเงินเนี่ยก็ได้เพิ่มอีกสองอันนะครับ ก็กลายเป็นแปดเหรียญนะครับ และอีกหน้าหนึ่งที่อยู่ข้างๆนะครับ ในส่วนของหน้านี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยสุ่มไปเรื่อยๆจนครบตามเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ยมันก็จะมีของรางวัลปลดล็อกให้เพื่อนๆอีกนั่นเองครับ แล้วก็มาถึงหน้าสุดท้ายนะครับก็คือ Bountiful Bazaar นะครับ ในส่วนของหน้านี้เนี่ย มันคือการขายเหรียญ King's Gold นั่นแหละครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆต้องการเหรียญ King's Gold มากขึ้น อันนี้ก็ต้องเปย์เงินนะครับ อย่างไรก็ดีครับ ในส่วนของหน้านี้ก็มีการแจกของฟรีเช่นเดียวกันครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ของฟรีก็มารับตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆลืมมากดอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ คิดว่าตัวระบบเกมน่าจะตีเข้าในส่วนของ Mailbox ให้เหมือนเดิมครับ โอเคครับ มาดูที่ skill ของลูน่ากันบ้างนะครับ ในส่วนของ skill ของลูน่าเนี่ย skill แรกจะทำ damage กายภาพใส่แถวที่มีศัตรูเยอะที่สุด โดยมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้อีกฝ่ายติดสถานะ Moonlight ครับ โดยสถานะ Moonlight จะส่งผลต่างกันขึ้นอยู่กับการวางตำแหน่งของลูน่า ถ้าลูน่าอยู่แถวหน้าก็จะลดพลังโจมตีเป้าหมาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ Moonlight หนึ่งแต้มบนตัวเป้าหมาย แต่ว่าถ้าเธออยู่แถวกลางหรือว่าแถวหลังเนี่ยจะมีโอกาสที่ทำให้เกิด damage critical ใส่ศัตรูที่ติด Moonlight แรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เพิ่มเติมครับในส่วนของสถานะ Moonlight เนี่ยมีผล สอง turn นะครับ สามารถสะสมได้ แต่ไม่สามารถล้างผลได้ครับ สกิลที่ สอง เป็น Passive Skill ที่จะเพิ่มค่า stat อย่างพลังโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Critical Rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนสกิลที่ สาม เป็นการทำ damage กายภาพหมู่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูทุกตัวพร้อมมีโอกาสทำ True Damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่เป้าหมายที่ติด Moonlight ด้วยครับ โดยหากลูน่าอยู่แถวหน้ามีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เป้าหมายติดสถานะ Disorder จะส่งผลให้เป้าหมายโดนลด hit rate ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และพลังป้องกันลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิ้น สอง turn สถานะนี้ไม่สามารถสะสมได้ครับ ส่วนถ้ากรณีที่ลูน่าอยู่แถวกลางหรือว่าแถวหลัง จะมีโอกาสอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้อีกฝ่ายติดสถานะ Stagnancy ซึ่งจะลดอัตราการ heal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาทั้งสิ้น สอง turn ครับ ส่วน Passive Skill ที่ สี่ นะครับ ในส่วนอันนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าลูน่าอยู่แถวหน้า เธอจะได้รับการเพิ่ม Damage Relief หรือค่าความต้านทาน damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และเมื่อเธอโจมตีศัตรูที่ติดสถานะ Moonlight ก็มีโอกาสที่จะแปลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ทำไปให้กลายเป็น เอช พี ครับ ซึ่ง damage ที่แปลงมาเนี่ยมันจะไม่เกินครึ่งหนึ่งของพลังโจมตีของลูน่านะครับ แล้วก็ถ้ากรณีที่เธออยู่แถวกลางหรือแถวหลังก็จะเพิ่ม Critical Rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าตีศัตรูที่มีสถานะ Moonlight ครับ มาดูสรุป Luna ใช้สำหรับในส่วนของตัวลูน่านะครับลูน่าใช้ของเธอก็มีอยู่หลายตัวด้วยกันครับ ก็มีตั้งแต่ Penetration ซึ่งจะไม่สนใจค่าพลังป้องกันของเป้าหมายอย่างในเลเวลสามจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ สกิลที่ สอง ก็คือ Crit Rate ครับ ในส่วนอันนี้เนี่ยจะเพิ่มโอกาสในการตีติด Critical ให้กับตัวลูน่าครับ สกิลที่ สาม Crit Damage ครับ จะเพิ่มอัตรา Critical Damage ให้กับตัวลูน่า ส่วนสกิลที่ สี่ Power อันนี้จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีทั้งแบบเป็นเปอร์เซ็นต์กับเป็นหน่วยนะครับ ข้อดีก็คือมันอยู่ตลอดการต่อสู้ครับ ส่วนอีกสกิลหนึ่งอันนี้ก็ดูเป็นทางเลือกเฉยๆนะครับ ก็คือ Valor ครับ ในส่วนนี้เนี่ยมันจะเพิ่มอัตราการโจมตีให้ แต่ว่ามีผลเพียงแค่สอง turn เท่านั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นสายปิดเกมเร็วก็อาจจะมองสกิลนี้เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งครับ ส่วนสกิลถัดมาเป็นสกิลที่เน้นส่งเสริมให้เกิดการทำ damage มากขึ้น นั่นก็คือ combo ครับ อันนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วสาย Warrior ก็มักจะใส่กันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สกิลสุดท้ายอันนี้ก็เป็นตัวเลือกนะครับ เพราะว่าผมมองว่าถ้าสมมุติว่ากรณีที่เพื่อนๆบางคนเล่นให้ลูน่าอยู่ด้านหน้า ก็แนะนำว่าให้เลือกเป็น Amnesty ครับ ในส่วน Amnesty เนี่ยจะเพิ่มทั้งพลังโจมตี แล้วก็มีโอกาสที่จะลด damage ลงกรณีที่เสีย เอช พี มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการโจมตีครั้งเดียวด้วยครับ เป็นอีกสกิลหนึ่งที่ผมมองว่าเหมาะเลยทีเดียวกับตัวละครที่เป็นสายที่อยู่แถวหน้านะครับ แล้วก็ต้องทำ damage ไปด้วยครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับในส่วนของตัวละครชางอีนะครับ ในส่วนของมุมมองของผมเนี่ยผมว่า work อยู่นะตัวละครตัวนี้เพราะว่าคือได้ลองใช้มาสองวันนะเราก็สังเกตได้ว่าตัวละครนี้คือมีผลหลักๆ ก็คือถ้าอีกฝ่ายติดสถานะ Moonlight อ่ะคือเธอจะได้เปรียบขึ้นมาทันทีเลยครับ อันนี้คือถ้าอีกฝ่ายติดสถานะ Moonlight นะ และอีกอย่างข้อดีของสถานะ Moonlight เนี่ยคือมันไม่สามารถล้างผลได้อะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกความน่าสนใจหนึ่งของสถานะ Moonlight เลยทีเดียวครับ เรามาดูประวัติของตัวละครชางอีกันบ้างนะครับ ชางอีเป็นเทพีแห่งดวงจันทร์ในตำนานของจีนครับ แล้วก็เป็นต้นกำเนิดของ Mid-Autumn Festival นะครับ โดยเรื่องเล่าเนี่ยกล่าวถึงครั้งโบราณกาล ในโลกของเรามีดวงอาทิตย์อยู่ สิบ ดวงในท้องนภา รังสีความร้อนสร้างความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสให้กับชาวบ้าน จนวันหนึ่ง นักธนูนามว่าโฮยี่ ได้แผลงศรกำจัดดวงอาทิตย์ไปทั้งหมด เก้า ดวง เหลือเพียงหนึ่งดวง ในตำนานกล่าวว่าเขาได้รับน้ำอมฤตเป็นของรางวัล แต่ก็ไม่ได้ดื่มโดยทันที แต่ให้ภรรยาอย่างชางอีเป็นผู้เก็บ และแล้ววันหนึ่งเปงเหม่งลูกศิษย์ของโฮยี่ก็บุกมา แล้วก็พยายามข่มขู่ชางอี แต่แทนที่นางจะให้นางกลับดื่มมัน จากนั้นร่างของนางก็ลอยขึ้นไปอย่างท้องฟ้า แทนที่จะไปที่สวนสวรรค์ นางกลับเลือกที่พำนักใหม่เป็นดวงจันทร์ เพื่อเฝ้ามองสามีอันเป็นที่รัก เมื่อโฮยี่รู้ข่าวก็รู้สึกสำนึกผิด เขานำผลไม้และขนมที่ชางอีชอบวางไว้ และตัดสินใจปลิดชีวิตของตนเองลง ในเวอร์ชันที่เก่าแก่กว่าก็จะบอกว่าชางอีเนี่ยแหละเป็นผู้ที่ขโมยน้ำอมฤตจากสามีเพื่อไม่ให้สามีตามเธอมาครับ ในส่วนของวรรณกรรมชางอีปรากฏตัวในนิยายช่วงปลายศตวรรษที่ สิบหก อย่าง Journey to the West ของอู่เฉิงเอินนะครับ แล้วก็ในส่วนของการผันผ่านสู่ยุคสมัยใหม่เนี่ยก็เรียกได้เลยว่ามีหลากหลายครับ อย่างเซเลอร์มูนเองของผู้แต่งนาโอโกะทาเกอุชิก็ได้แรงบันดาลใจมาจากตัวชางอีครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็มีที่เห็นได้ชัดก็คือเกมหลาย ๆ เกมก็นำเธอมาเป็นตัวละครหนึ่งที่สามารถใช้ต่อสู้ได้ครับ เรียกได้เลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างๆ ก็มีเรื่องของชางอีมาสู่ในยุคสมัยใหม่ครับ เป็นตัวตนในตำนานที่มีชีวิตเลยทีเดียวครับ และนั่นก็เป็นข้อมูลที่ผมเรียบเรียงมาครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสำหรับในส่วนคลิปนี้ช่อง Nagashima ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ